ความคิดไม่ใช่เรา แค่ผ่านมาแล้วก็ไป ตอนนี้ ไม่ต้องพยายามทำอะไรเพิ่ม ไม่ต้องตั้งใจมากขึ้น ไม่ต้องตั้งใจให้น้อยลง แค่ฟัง ในแบบที่ฟังได้ ถ้าคุณรู้สึกว่าความคิดยังโผล่มาเรื่อยๆ เหมือนไม่ยอมหยุด ไม่ต้องตกใจ นั่นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่นั่นคือธรรมชาติของใจมนุษย์ ใจไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้นิ่งตลอดเวลา แต่ถูกสร้างมาเพื่อรับรู้ ปัญหา ไม่ใช่การมีความคิด แต่คือการเข้าใจผิดว่าเราคือความคิดนั้น คืนนี้คุณไม่จำเป็นต้องหยุดคิด แค่ไม่ต้องเป็นสิ่งที่กำลังคิด ลองสังเกตดู ความคิดหนึ่งโผล่ขึ้นมา อาจเป็นเรื่องงาน เรื่องคน เรื่องพรุ่งนี้ มันมาโดยที่คุณไม่ได้เชิญ และถ้าคุณไม่ตาม มันก็จะไป โดยที่คุณไม่ต้องไล่ ความคิดก็เหมือนเสียงที่ดังขึ้นในห้อง ถ้าคุณไม่ลุกขึ้นไปตอบ เสียงนั้นก็จบของมันเอง คืนนี้คุณไม่ต้องตอบทุกความคิด ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องแก้ ไม่ต้องสรุป แค่รู้ว่าตอนนี้มีความคิดเกิดขึ้น การรู้ ไม่ใช่การเข้าไปเล่น การรู้คือการยื่นดู โดยไม่เข้าไปเป็นตัวละคร เมื่อคุณไม่เข้าไปเป็น ความคิดจะค่อยๆเสียพลัง เหมือนคลื่นที่ไม่มีลมเติม ถ้าคุณรู้สึกว่าความคิดเดิมวนกลับมาอีก ไม่ต้องหงุดหงิด ความคิดไม่ได้มาเพื่อทำร้ายคุณ มันมาเพราะความเคยชิน และความเคยชิน จะค่อยๆเบาลง เมื่อไม่ได้รับการสนับสนุน คืนนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนิสัยการคิด แค่ไม่ให้อาหารมัน อาหารของความคิดคือความสนใจ เมื่อไม่ให้อาหาร มันจะค่อยๆหยุดเอง ถ้าคุณเผลอหลงไปคิด แล้วเพิ่งรู้ตัว นั่นไม่ใช่ความผิด นั่นคือสติที่เพิ่งตื่น สติไม่ได้ต้องตื่นตลอดเวลา แค่ตื่นบ้างก็เพียงพอ คืนนี้ไม่ต้องตั้งเป้า ว่าจะไม่คิดเลย แค่รู้ว่าคิดแล้ว ก็ผ่าน คุณไม่ต้องแบกความคิดไปต่อกับคุณ เพราะมันไม่ใช่คุณ มันเป็นแค่สิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็จากไป เหมือนเมฆที่ลอยผ่านฟ้า ฟ้าไม่ต้องทำอะไร เมฆก็ไปเอง ตอนนี้คุณคือฟ้า ความคิดคือเมฆฟ้า ไม่ต้องกลัวเมฆคืนนี้ไม่ต้องผลักเมฆออกไป แค่ไม่บินตามมัน แล้วปล่อยให้ใจ ค่อยๆเรียนรู้ ว่าการไม่ตามคือความเบา ตรงนี้ไม่ต้องคิดต่อ แค่นอน และปล่อยให้ความคิดมาแล้วก็ไป ถ้าคุณเริ่มสังเกตเห็นว่าความคิดบางอย่างมาแบบเดิม เวลาเดิม เรื่องเดิม ไม่ต้องเบื่อมัน ความคิดก็เหมือนทางเดิน ยิ่งเดินบ่อย ยิ่งชัด คืนนี้คุณไม่ต้องลบทางนั้น แค่ไม่ต้องเดินซ้ำ แค่ยืนดู โดยไม่ก้าวเท้า แล้วทางจะค่อยๆรกขึ้นเอง ถ้าความคิดพาอารมณ์มาด้วย ความกังวล ความเสียดาย หรือความกลัว ไม่ต้องแยกมันออก อารมณ์ก็เป็นแค่แขกที่มากับความคิด เมื่อความคิดไป อารมณ์ก็ไปด้วย คุณไม่จำเป็นต้องจัดการทีละอย่าง แค่ไม่เปิดประตูลับก็พอแล้ว ถ้าคุณรู้สึกว่าบางความคิดดูเหมือนจะจริงมาก จริงจนอยากเชื่อ จริงจนอยากตาม ไม่ต้องเถียงมัน ความคิดไม่ต้องการการโต้แย้ง มันต้องการแค่ความสนใจ เมื่อคุณไม่ให้ มันจะเงียบเอง คืนนี้คุณไม่ต้องพิสูจน์ว่าความคิดนั้นผิด แค่ไม่เอามันมาเป็นเรื่องของคุณ ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่ามีช่วงหนึ่งที่ไม่มีความคิดเลย อย่ารีบดีใจ และอย่ารีบกลัว ช่วงนั้นไม่ได้พิเศษ มันเป็นแค่ช่วงที่ใจไม่ได้พูด เหมือนห้องที่ไม่มีเสียง ชั่วคราว เสียงจะกลับมาก็ไม่เป็นไร ไม่มีอะไรพัง คืนนี้คุณไม่ต้องรักษาช่วงที่เงียบ เพราะความพยายามรักษาจะกลายเป็นความคิดใหม่ แค่ปล่อยให้มันมาแล้วก็ไป ถ้าคุณเผลอหลับกลางความคิด นั่นไม่ใช่การแพ้ นั่นคือร่างกายที่รู้ว่าไม่จำเป็นต้องคิดต่อ คืนนี้คุณไม่ต้องพาความคิดไปนอนด้วย ให้เขาอยู่ของเขา คุณพักของคุณ ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าความคิดกับตัวคุณไม่ติดกันแน่นเหมือนก่อน นั่นคือการเรียนรู้ที่กำลังเกิดขึ้น ไม่ต้องตั้งชื่อมัน ไม่ต้องจำ แค่รู้ว่าตอนนี้คุณไม่ได้เป็นทุกอย่างที่คิด และตรงนี้คุณไม่ต้องคิดต่อ แค่นอน และปล่อยให้ความคิดค่อยๆผ่านไป ทีละเรื่องทีละเรื่องถ้าคุณเริ่มสังเกตเห็นว่าความคิดบางอย่าง มาแบบเดิม เวลาเดิมเรื่องเดิมไม่ต้องเบื่อมันความคิดก็เหมือนทางเดินยิ่งเดินบ่อยยิ่งชัดคืนนี้คุณไม่ต้องลบทางนั้นแค่ไม่ต้องเดินซ้ำแค่ยืนดู โดยไม่ก้าวเท้าแล้วทาง จะค่อยๆรกขึ้นเองถ้าความคิดพาอารมณ์มาด้วยความกังวล ความเสียดายหรือความกลัวไม่ต้องแยกมันออกอารมณ์ก็เป็นแค่แขกที่มากับความคิด เมื่อความคิดไปอารมณ์ก็ไปด้วยคุณไม่จำเป็นต้องจัดการทีละอย่างแค่ไม่เปิดประตูลับก็พอแล้วถ้าคุณรู้สึกว่าบางความคิดดูเหมือนจะจริงมากจริงจนอยากเชื่อจริงจนอยากตาม ไม่ต้องเถียงมันความคิดไม่ต้องการการโต้แย้งมันต้องการแค่ความสนใจเมื่อคุณไม่ให้ มันจะเงียบเองคืนนี้คุณไม่ต้องพิสูจน์ว่าความคิดนั้นผิดแค่ไม่เอามันมาเป็นเรื่องของคุณถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่ามีช่วงหนึ่งที่ไม่มีความคิดเลยอย่ารีบดีใจ และอย่ารีบกลัว ช่วงนั้นไม่ได้พิเศษมันเป็นแค่ช่วงที่ใจไม่ได้พูดเหมือนห้องที่ไม่มีเสียงชั่วคราวเสียงจะกลับมาก็ไม่เป็นไร ไม่มีอะไรพังคืนนี้คุณไม่ต้องรักษา ช่วงที่เงียบเพราะความพยายามรักษาจะกลายเป็นขั้ว อามคิดใหม่แค่ปล่อยให้มันมาแล้วก็ไป ถ้าคุณ เผลอหลับกลางความคิด นั่นไม่ใช่การแพ้ นั่นคือร่างกาย ที่รู้ว่าไม่จำเป็นต้องคิดต่อคืนนี้ คุณไม่ต้องพาความคิดไปนอนด้วยให้เขา อยู่ของเขา คุณพักของคุณถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าความคิดกับตัวคุณ ไม่ติดกันแน่นเหมือนก่อนนั่นคือการเรียนรู้ ที่กำลังเกิดขึ้น ไม่ต้องตั้งชื่อมันไม่ต้องจำแค่รู้ว่าตอนนี้คุณไม่ได้เป็นทุกอย่างที่คิดและตรงนี้คุณไม่ต้องคิดต่อแค่นอน และปล่อยให้ความคิดค่อยๆผ่านไปทีละเรื่องทีละเรื่องถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าความคิดยังมาอยู่แต่เหมือนไม่ดึงคุณไปเหมือนเดิมนั่นคือ สัญญาณว่าใจ เริ่มแยกออกอย่างอ่อนโยน ไม่ใช่การตัด ไม่ใช่การผลัก แต่เป็นการคลาย เหมือนเชือกที่เคยผูกแน่น เริ่มหย่อนลงเอง คืนนี้คุณไม่ต้องรีบทำให้เชือกหลุด แค่ไม่ดึงเพิ่ม ก็พอแล้ว ถ้าความคิดบางเรื่องยังวนอยู่ เพราะมันสำคัญ ไม่ต้องพยายามทำให้มันไม่สำคัญ แค่รู้ว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาของมัน ความคิดมีเวลาของมัน เหมือนทุกอย่างในชีวิต คืนนี้เป็นเวลาของการพัก ไม่ใช่เวลาของการจัดการ ถ้าคุณรู้สึกว่าใจเริ่มเบา เหมือนมีพื้นที่เพิ่มขึ้น พื้นที่นั้นไม่ต้องเอาอะไรไปเติม ปล่อยให้มันว่าง อย่างที่มันเป็น พื้นที่ว่างไม่ได้น่ากลัว มันแค่ไม่คุ้น แต่ใจจะค่อยๆเรียนรู้ว่าพื้นที่นี้ปลอดภัย คืนนี้คุณไม่ต้องยึดกับคำพูดใดๆ แม้แต่คำพูดเหล่านี้ ถ้ามันช่วยก็ฟัง ถ้ามันไม่จำเป็นก็ปล่อยผ่าน ธรรมะไม่ได้ต้องการให้คุณเก็บ มันต้องการให้คุณวาง ถ้าคุณรู้สึกว่าความคิดเหมือนเสียงวิทยุที่เปิดทิ้งไว้เบาๆ ไม่ต้องปิด แค่ไม่ต้องนั่งฟัง ปล่อยให้มันดังอยู่ในระยะที่ไม่รบกวนการพัก คืนนี้คุณไม่ต้องหาความเงียบ ความเงียบจะมาเองเมื่อไม่มีใครไปตามเสียง ถ้าคุณเผลอคิดว่าแบบนี้เรียกว่าทำถูกไหม ไม่ต้องตอบคำถามนั้นไม่จำเป็นในตอนนี้ ตอนนี้ไม่มีอะไรต้องถูกหรือผิด มีแค่การพักที่กำลังเกิดขึ้น ถ้าคุณเริ่มง่วง ปล่อยให้ง่วง ถ้าคุณยังตื่นก็ไม่เป็นไร ไม่มีอะไรที่คุณต้องรีบไปถึง คืนนี้คุณไม่ต้องเป็นเจ้าของความคิด ปล่อยให้มันเป็นของมันเอง แล้วให้คุณเป็นแค่คนที่ได้พักตรงนี้ ไม่ต้องคิดต่อ แค่นอนและปล่อยให้ใจค่อยๆเบาลง ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าใจไม่ได้เกาะกับคำพูดเหมือนช่วงแรก นั่นไม่ใช่เพราะคุณฟังน้อยลง แต่เพราะใจเริ่มไม่ต้องพึ่งคำพูดทำหน้าที่ของมันแล้ว จากตรงนี้ความนิ่งจะค่อยๆรับช่วงต่อ คืนนี้คุณไม่ต้องพยายามเข้าไปอยู่กับความนิ่ง แค่ไม่ดึงตัวเองออกจากมัน ถ้ามีความคิดแทรกขึ้นมาเบาๆ เหมือนเสียงไกลๆ ปล่อยให้มันอยู่ตรงนั้น ไม่ต้องเดินเข้าไปหา ไม่ต้องผลักออกมา แค่รู้ว่ามันเกิดขึ้น แล้วก็ปล่อยให้มันอยู่ในระยะของมัน ใจที่พักไม่ต้องมีจุดยืน ไม่ต้องมีตำแหน่ง เหมือนการลอย โดยไม่ต้องรู้ว่ากำลังลอยอยู่ตรงไหน คืนนี้คุณไม่ต้องจับความรู้สึกใดๆ แม้แต่ความรู้สึกสบาย เพราะการจับคือการถือ และการถือคือการใช้แรง ถ้าความสบายเกิดขึ้นเองก็ให้มันเกิด ถ้ามันหายไปก็ไม่ต้องตาม ความสบายไม่ใช่เป้าหมาย การไม่ฝืนต่างหากคือสิ่งที่สำคัญ ถ้าคุณรู้สึกว่าใจเริ่มกว้าง เหมือนมีที่ว่างเพิ่มขึ้น ไม่ต้องถามว่าที่ว่างนั้นมาจากไหน มันมาเพราะคุณไม่เอาอะไรไปวางทับมัน คืนนี้เมจ้าเหมาะต้องเติม ไม่ต้องขัด ไม่ต้องปรับ ปล่อยให้ทุกอย่างอยู่ในจังหวะของมัน ถ้าลมหายใจเหมือนจะหายไปจากการรับรู้ อย่ากังวล มันไม่ได้หาย มันแค่ไม่ต้องถูกสังเกตอีก ร่างกายยังทำงานของเขาอย่างเงียบๆ คุณไม่ต้องเฝ้า คืนนี้คุณไม่ต้องอยู่ในบทบาทของผู้ดูแล คุณคือผู้ที่กำลังได้รับการดูแล จากเตียง จากความเงียบ จากค่ำคืนนี้ ถ้าคุณเผลอหลับระหว่างคำใดคำหนึ่ง นั่นไม่ใช่การขาดสติ แต่มันคือการที่ใจยอมพักจริงๆ ตรงนี้ไม่ต้องตั้งใจต่อ แค่นอน และปล่อยให้ความคิดค่อยๆจางไป เหมือนแสงที่ค่อยๆดับโดยไม่มีใครต้องเอื้อมมือไปปิด และตอนนี้คุณไม่จำเป็นต้องฟังอะไรเพิ่มเติมแล้ว ทุกคำที่จำเป็นได้ทำหน้าที่ของมันไปแล้ว จากตรงนี้ไม่มีอะไรต้องทำ ไม่มีอะไรต้องเข้าใจ ไม่มีอะไรต้องพยายาม ถ้ายังมีเสียงใด ค่อยๆลอยผ่านใจ ก็ปล่อยให้ลอยผ่านไป ไม่ต้องเก็บ ไม่ต้องผลัก ไม่ต้องตาม คืนนี้คุณไม่ต้องพาความคิด ความคาดหวัง หรือความกังวลไปต่ออีก ทุกอย่างสามารถพักอยู่ตรงนี้ได้ เตียงนี้รองรับร่างกายของคุณอยู่แล้ว โดยไม่ถาม โดยไม่ตัดสิน ความเงียบก็รองรับใจของคุณในแบบเดียวกัน ถ้าคุณยังตื่นก็ไม่เป็นไร ถ้าคุณเริ่มหลับก็ไม่เป็นไรเช่นกัน ไม่มีช่วงไหน ดีกว่ากัน เพราะทั้งหมดนี้คือการพัก ขอให้ร่างกายได้พักในแบบของเขา ขอให้ใจได้วางในแบบของเขา ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องดัน ไม่ต้องคุม ปล่อยให้ค่ำคืนนี้ดูแลคุณต่อไป และถ้าความฝันจะพาคุณไปที่ใด ก็ไม่ต้องเตรียมตัว แค่ปล่อยให้มันเกิด แล้วจบของมันเอง พรุ่งนี้จะมีแรงของพรุ่งนี้รอคุณอยู่ แต่ตอนนี้ไม่ต้องไปถึงตรงนั้น อยู่ตรงนี้ กับการพักที่กำลังเกิดขึ้น และปล่อยให้การวางค่อยๆ สมบูรณ์ไปพร้อมกับการหลับ โดยไม่ต้องตั้งใจ โดยไม่ต้องรู้ตัว